බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි. ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็สวัสดีท่านพุทธศาสนิกชนและท่านสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งเรียกว่าวันวิสาขบูชา นะครับซึ่งเป็นวันที่สำคัญในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น3อย่างพร้อมกัน นะครับซึ่งก็คือวันประสูติวันตรัสรู้และวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับนอกจากนั้น องค์การสหประชาชาติยัง รับรองให้เป็นวันสำคัญสากลของโลกอีกด้วยครับ วันวิสาขบูชานั้นก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือว่าเป็นวิสาขมาสนะครับ แล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น3อย่างนั้นก็คือการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ นะครับที่ สวนลุมพินีซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าประเทศเนปาลนะครับ หลังจากประสูติแล้วก็ได้ทรงเจริญวัยและก็ได้ เสด็จ ออกบวชนะครับในช่วงอายุ9 พรรษา แล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้าปฏิบัติธรรมตามสำนักต่างๆและก็สุดท้ายก็ได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในวันเพ็ญเดือน6นะครับที่พุทธคยา และใช้เวลาในการ ศึกษา ได้ค้นคว้าและใช้เวลาในการเผยแพร่ คำสอนของพุทธศาสนาอยู่เป็นเวลา 45 ปีและก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในตอน อายุ 80 พรรษานะครับนี่คือ ความเป็นมาของวันวิสาขบูชา สาระสำคัญในการตรัสรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ธรรมะคำสอนที่ท่านได้ค้นพบนั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ นะครับความจริงอันประเสริฐ ของชีวิตนั่นเองนะครับหรือเรียกว่า the four noble truths นะครับ ธรรมะสี่อย่างนี้คืออะไรนั่นคือเรื่องของที่หนึ่งคือทุกข์ นะครับว่าความลำบากหรือปัญหาต่างๆหรือว่าเป็น suffering นะครับอันที่สองก็คือสมุทัย สาเหตุของความทุกข์ คืออะไรนะครับ the cause of suffering ส่วนอันที่สามก็คือนิโรธการดับทุกข์ การดับสาเหตุของความทุกข์นี้นะครับเรียกว่าเป็น The end of suffering และส่วนที่ 4 ก็คือว่ามรรค วิธีทางที่จะนำไปสู่การ ดับทุกข์นี้ได้อย่างไรนั่นว่าเป็น the path leading to the cessation of suffering นะครับ คำสอนพุทธศาสนานั้นมีมากมายหลายอย่างเรียกว่าเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์มีทั้งระดับเบื้องต้นระดับกลางและระดับสูงนะครับ แล้วก็วัน ที่เสด็จขันธปรินิพพานนั้นหรือว่ามีปัจฉิมโอวาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ทรงให้ไว้กับ ภิกษุและสาธุชนว่าท่านทั้งหลาย กับสังขารทั้งหลายนั้นมีการเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และคำสอนธรรมะต่างๆของเรานี้จะเป็นครูเป็นศาสดาแทนเรา นะครับอันนี้คือ วันวิสาขบูชา และในปัจจุบันนี้นะครับท่าน สาธุชนครับ การ ปฏิบัติเนื่องในวันวิสาขบูชานั้นจัดกันขึ้นทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ แล้วก็ มีการ น้อมรำลึกนึกถึง นะครับซึ่งจัดขึ้นที่องค์การสหประชาชาตินะครับชาวพุทธทั่วโลกได้มา ร่วมกันประชุมมีจัดกิจกรรมขึ้น พร้อมกันนะครับแล้วก็ สิ่งที่ปฏิบัติใน วันสำคัญนี้มีอยู่3อย่างหลักพื้นฐานด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการให้การเสียสละแบ่งปันการทำบุญทำกุศลเรียกว่าทานนะครับส่วนที่2ก็คือการรักษาศีล5หรือว่าข้อปฏิบัติของพุทธศาสนาที่เรียกว่า ศีลนะครับส่วนที่3เรียกว่าการเจริญจิตภาวนาการหมั่นเพียรบำเพ็ญภาวนา เจริญสมาธิเรียกว่าภาวนานะครับ แล้วก็ในโอกาสวันสำคัญ นี้นะครับขอเรียนเชิญชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมทุกท่านนะครับได้ ร่วมกัน ทำบุญ ไหว้พระเวียนเทียนนะครับที่วัดเสมียนนารีพระรามหลวงหรือในวัด ต่างๆใกล้บ้านของท่านนะครับ